สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together กลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวสายการบินที่เราไปเที่ยวต่างประเทศกันค่ะทริปนี้นะคะ เราไปที่ประเทศไต้หวันค่ะ ซึ่งสายการบินที่เราจะมารีวิววันนี้ก็คือสายการบิน China Airlines ค่ะ ซึ่งเป็นสายการบินประจำชาติประเทศไต้หวันนะคะ และนอกจากเราจะรีวิวสายการบิน China Airlines แล้วนะคะ เราจะยังมารีวิวเครื่อง self service ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็วิธีการ drop กระเป๋าเอา boarding pass โดยที่ไม่ต้องผ่านเคาน์เตอร์ ไม่ต้องรอเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ ซึ่งตอนนี้เรามาที่ row P ก่อนนะคะ ซึ่งเป็นจุดประจำที่China Airlines เนี่ยค่ะไว้เช็คอินแล้วก็ drop กระเป๋าที่เคาน์เตอร์นะคะ แต่ว่าตรงนี้ค่ะมันจะมีเครื่องนะคะให้เราทำด้วยตัวเองได้นะคะ เป็น machine ค่ะ เป็นเครื่องแบบ self service นะคะ self service ด้วยตัวเองนะคะ สามารถทำได้หลายสายการบินเลยค่ะ วันนี้ของ China Airlines ก็มีนะคะ เครื่องนี้นะคะ นี่ค่ะ หน้าตามันเป็นแบบนี้นะ เราสามารถมาเช็คอินที่เครื่องนี้ได้ หรือว่า print boarding pass แล้วก็ print tag กระเป๋าได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็กดที่หน้าจอเลยนะคะ China Airlines ค่ะ สายการบินอะไรก็กดไปนะคะ ซึ่งข้อดีของตู้นี้ก็คือเราไม่ต้องรอพนักงานที่มาประจำเคาน์เตอร์นะคะ ตู้นี้ค่ะสามารถทำก่อนได้ล่วงหน้าประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ บางทีเรามาเร็วเราอยากเข้าไปช้อปปิ้งข้างในหรือมีเลาส์ที่เราจะเข้าข้างในไปรอข้างในนะคะเราก็มาบริการตัวเองได้เลยค่ะ ทุกอย่างก็คือขั้นตอนไม่ยากนะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะคะ อันนี้เราแค่แบบอยากลองทำเองเนาะจริงๆเขามีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาคอยบริการให้ตลอดนะคะ ข้างๆแถวๆนั้นนะคะ สามารถเรียกเจ้าหน้าที่ได้นะคะ ก็ทำตามขั้นตอนค่ะ เขาบอกให้เราทำอะไรเราก็ทำนะคะ ก็วางหน้าพาสปอร์ตแล้วก็ดูว่าจริงๆ อันนี้เราเช็คอินออนไลน์มาแล้วนะคะ เราแค่ต้องการ boarding pass แล้วก็ tag กระเป๋าที่เราจะไปโหลดด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าอันนี้เรามาล่วงหน้าประมาณก่อนประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนมันก็จะขึ้นชื่อมาเลยค่ะว่า Booking ที่เราเช็คอินมาแล้วใน Booking เดียวกันมีกี่คนนะคะ เขาก็จะให้เราทำทีละคนเนาะนี่ค่ะ แล้วก็มาเช็คกระเป๋านะคะ ซึ่ง China Airlines นะคะ เป็นสายการบิน Full Service นะคะ ฟรีน้ำหนักกระเป๋าให้คนละ 23 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ Carry on ขึ้นเครื่องได้อีก 7 กิโลนะคะ อันนี้เราจะโหลดคนละใบเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็รอรับ tag กระเป๋าได้เลยค่ะ เพื่อมาติดกระเป๋านะคะ นี่ค่ะ ใบมันก็จะยาวๆแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีแบบบาร์โค้ดเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่ยิงค่ะ แล้วเราก็เอาไปติดกระเป๋านะคะ นี่ได้มาทั้งสองคนเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้ว boarding pass ก็ตามมาค่ะ ตามมาทั้งสองคนเลยนะคะ นี่ ก็เรียบร้อยค่ะ เราก็เอาตัวเนี่ยค่ะ ดึงสติกเกอร์สีส้มๆเนี่ยค่ะ ออกแล้วก็เอาด้านยาวๆเข้าไปพันหูกระเป๋านะคะ แล้วก็ติดสติกเกอร์นะ อันนี้ไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่ามัวแต่จัดแจงค่ะ ก็ติดสติกเกอร์ธรรมดาค่ะ เป็นเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่ยิงนะคะ ว่ากระเป๋าเราจะไปที่ไหนนะคะ ในหน้าตั๋วมันจะมีบอกหมดเลยเนาะว่าจากสุวรรณภูมิไปไต้หวันเถาหยวนอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วตู้นี้นะคะ พอได้สติกเกอร์แปะแล้วนะคะ เราจะมาหาตู้เพื่อ drop กระเป๋าค่ะ อันนี้เราจะไป drop กระเป๋าหรือโหลดกระเป๋าด้วยตัวเองนะคะทำตามขั้นตอนเลยค่ะ เขาก็ให้เรากดหน้าจอก่อนนะคะ ว่าเราเป็นสายการบินอะไรนะคะ อันนี้ China Airlines ทำได้นะคะ พอติ๊กปุ๊บเขาก็จะให้เรายิง boarding pass ค่ะ เสร็จปุ๊บก็เอากระเป๋าไปวางค่ะทำตามขั้นตอนหน้าจอบอกเลยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ทุกตำแหน่งมันจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะคะ เราแค่อยากทำเองให้เพื่อนๆดูเฉยๆเนาะ ถามเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ ไม่ยากเลย ก็ทำตามขั้นตอนค่ะ อ่านรายละเอียด ชื่อเราถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าในนี้มีอะไรบ้าง มีอาวุธอะไรหรือเปล่า ร้ายแรงหรือเปล่า มี power bank หรือเปล่า เพราะว่า power bank เนี่ยเขาให้เราเอาขึ้นเครื่องนะคะ เขาไม่ให้โหลดเนาะ นี่ค่ะ เขาก็ให้เราบาร์โค้ดไปตีดเนี่ยค่ะ ตีดแล้วก็วางกระเป๋าตามรูปทรงนี้นะคะ เขาก็จะชั่งน้ำหนักกระเป๋าเราค่ะ ว่าน้ำหนักกระเป๋าเราเท่าไหร่ เกินหรือเปล่าเงี้ยค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ไม่ยาก นี่สามารถทำเองได้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บค่ะ พอมันไปแล้วนะคะ ไม่มีอะไรติดขัดตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีใบ tag เล็กๆ มาให้เรา checking นะคะ เช็ค tag อะค่ะ tag กระเป๋าไว้เคลมกระเป๋านะคะ ว่าโอเคเนี่ยค่ะ หน้าจอจะบอกเลยว่า China Airlines ของเราเนี่ยค่ะ ไป gate ไหน flight อะไร ไปปลายทางที่ไหนนะคะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะเข้าไปในส่วนของข้างในนะคะ เราจะผ่านตม.ซึ่งตรงตม.เนี่ยเขาห้ามถ่ายวิดีโอนะคะ ห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนาะ หลังจากประตูนี้ไปเราก็จะไม่ได้ถ่ายนะคะ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ผ่านตม.เรียบร้อยค่ะ เขาก็แค่เช็คกระเป๋าเจ้าหน้าที่ Security อะไรให้เรียบร้อยนะคะ ก็ผ่านไปแล้วก็เข้ามาข้างในแล้วค่ะ อันนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ เปิดมาด้วยดูหน้าจอเที่ยวบินของเราก่อนค่ะ คือเมื่อกี้เราจะเห็นแล้วว่าตรงที่เรา drop กระเป๋าอะค่ะ ไป tag claim เมื่อกี้ค่ะ มันจะขึ้นเลยว่า gate เราอะอยู่ D6 นะคะ ถึงแม้ว่าจอแสดงภาพด้านในอะบางทีเรามาเร็วมันจะยังไม่โชว์นะคะ แต่ว่าตรงที่ drop กระเป๋าเมื่อกี้มันจะโชว์แล้วนะคะ ว่า gate เราอยู่ตรงไหนเนาะ จากที่เราสังเกตนะคะ ก็ไปเรื่อยๆค่ะ เดินไปหา gate ค่ะ อันนี้เรามาเร็วเพราะว่าเราจะมีคลิปแยกไปที่เราไปเลาส์นะคะ ของ Miracle Lounge เนาะ เนี่ยค่ะ มันจะอยู่ตรงข้ามเลยค่ะเลาส์ซึ่ง gate เราอยู่ D6 เนาะ พอได้เวลาเรียบร้อยค่ะ เขาก็จะ boarding time ซึ่งเวลาที่เราบินวันนี้ก็คือตี 2:35 นาทีนะคะ ของวันที่ 13 ค่ะ ก็พอได้เวลาใกล้ boarding เราก็มารอข้างในกันค่ะ ซึ่งก็คนก็ไปเยอะประมาณนึงค่ะ เครื่องบินของเราวันนี้ บิน 02:35 น.ไปถึงที่เถาหยวนไต้หวันประมาณ 7 โมงเช้านะคะ นี่ค่ะ ผู้ร่วมทริปของเราทั้งหลายนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยแล้วก็คนไต้หวันค่ะ ไปแล้วค่ะ เข้าเครื่องกันแล้วค่ะ นี่ต่อแถวนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เขามีสัญญาณว่า Wi-Fi on board ด้วยนะคะ แต่เราไม่ได้ใช้เนาะ ก็เดินเข้าไปค่ะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนเป็น Business Class นะคะ แล้วก็ที่นั่งของเราจะเป็นแบบชั้นประหยัดค่ะ Economy เนาะ เป็นที่นั่งแบบ 3-3 นะคะ เป็นลำเล็กนิดนึงนะคะ เป็นเหมือนแบบเป็น Airbus ลำใหม่อะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าตรงที่นั่งมันเป็นแบบยังไงบ้างนะคะ ก็ดูสะอาดค่ะ สะอาดเลยคือแบบเหมือนใหม่เลยอะค่ะ ลำนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะคะ ก็เป็นหน้าจอใหญ่กดได้ปกติค่ะ ก็มีข้อมูล entertainment มากมายนะคะ เช่นดูหนังฟังเพลงได้ ก่อนจะเปิดเขาก็แสดงก่อนค่ะว่าไฟเนี่ยทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีที่เสียบ USB ให้นะคะ เป็น Type A เนาะ แล้วก็หูฟังเขามีให้นะคะ ถาดวางอาหาร แล้วก็เป็นผ้าห่มค่ะ เป็นไฟกลางคืนก็จะได้ผ้าห่มคนละผืนนะคะ แข้งขาก็ยืดเหยียดได้ค่ะ ไม่แคบนะคะ สามีก็สูง 178 ก็เข่าไม่ติดค่ะ โอเคเลย ลำใหม่สะอาดนะคะ ลำนี้ อันนี้เราเช็คอินออนไลน์มานะคะ ที่นั่งก็จะเป็นแบบสุ่มเนาะ แต่ว่าใน Booking เดียวกันเราก็ยังได้นั่งด้วยกันอยู่นะคะ แต่เราไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราจองกับพนักงานที่เคาน์เตอร์อาจจะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้หรือเปล่า อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ Airbus เครื่องนี้จะเป็น Airbus A321 neo นะคะ ตามใบเมื่อกี้เนาะ ใบก็แสดงรายการเลยค่ะว่าเกิดฉุกเฉินทำอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารค่ะ เนื่องจากมันเป็น full service เขาก็จะมีอาหารบริการบนเครื่องบินให้นะคะ มีให้เลือก2อย่างค่ะ วันนี้ก็จะมีเป็นข้าวผัดไก่ ข้าวผัดหน้าไก่อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นผัดไทยกุ้งสดนะคะ เราก็เลือกผัดไทยกุ้งสดเนาะ แล้วก็มีขนมปังผลไม้ น้ำดื่มบริการได้ตลอดนะคะ คือใช้บริการแอร์เขาได้นะคะ เขาก็จะมีแบบเดินเสิร์ฟให้ตลอดเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็กินอยู่พักหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็มาเก็บไปนะคะ หน้าจอก็แสดงผลได้ปกตินี่ค่ะ ที่นั่งเราค่ะ 42B นะคะ เราไม่ได้นั่งติดหน้าต่างเนาะ เราก็จะถ่ายมาได้แบบไกลๆประมาณนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่พอมาถึงไต้หวันก็ฝนตกเลยค่ะ วันนี้ วันที่เรามาเป็นวันที่ 13 กุมภานะคะ ก็คือต้อนรับด้วยสายฝนเลย แล้วก็มีบัสของสนามบินมารับนะคะ เพื่อเข้าเกตนะคะ ซึ่งเครื่องบินลำนี้ก็คือขับดีนะคะ กัปตันก็คือขับลงนิ่มมากนะคะ คือแบบอยากจะชื่นชมเนาะ เพราะว่าถึงแม้ฝนจะตกแต่ว่าเครื่องก็ไม่ได้สั่นมากนะคะ แล้วก็ลงแบบนิ่มปกติมากๆเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าเกตกันนะคะ แล้วก็ผ่านตม.อีกรอบหนึ่งเนาะ ไต้หวันเนี่ยฟรีวีซ่านะคะ ฟรีวีซ่าได้ 14 วันเนาะ เพื่อนๆก็มาเที่ยวอย่างเราก็มาเที่ยวแค่ 5 วัน 4 คืนนะคะ แล้วก็กลับนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะไปผ่านตม.กัน รีวิวตม.ก็คือไม่มีอะไรมากค่ะ เขาก็ไม่ได้ถามเลยนะคะ มีภาษาไทยด้วยค่ะ ก็มันจะมีเครื่องหมายแบบคำพูดภาษาไทยเนาะ เขาก็กดให้เรา แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะ พอผ่านตม.มาแล้วก็มารับกระเป๋าค่ะ ซึ่งตรงรับกระเป๋าเนี่ยก็จะมีห้องน้ำมีที่ขายซิมให้เราใช้บริการนะคะ ใครไม่ได้ซื้อซิมมา ก็มาซื้อที่นี่ได้ค่ะ เขามีบริการขายอยู่นะคะ พอรับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวเที่ยวกันค่ะ นี่เราจะเข้าเมืองกันแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายสำหรับตั๋วเครื่องบินไปกลับของ China Airlines ทริปนี้นะคะ ของเราตกคนละ 8,800 บาทโดยประมาณนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ